แจ๋วที่หาเงินเลี้ยงดูตัวเองตั้งแต่พ่อกับแม่ของเธอเสียชีวิต โดยมียายแจ่มที่ทำงานอยู่กรุงเทพเป็นญาติสนิทเพียงคนเดียว ยายแจ่มฝากฝังแจ๋วให้ทำงานอยู่กับเพื่อนสนิทของพ่อที่เสือป่ารีสอร์ทจนวันหนึ่งยายแจ่มตกบันไดต้องรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลทำให้แจ๋วต้องเดินทางมาดูแลยายเป็นการด่วน และยายได้ฝากให้แจ๋วดูแลคุณหนูชายลูกชายคนเดียวที่เอาแต่ใจของครอบครัวทัดเทพ เมื่อเจอกันครั้งแรกแจ๋วถึงกับตะลึงกับฤทธิ์ของคุณชายที่เป็นคนอารมณ์ร้อนอาละวาดใส่คนรับใช้หนำซ้ำยังด่าพาดพิงมาถึงแจ๋วที่เพิ่งมาถึงบ้านทัดเทพแจ๋วโต้กลับทันทีจนทั้งคู่ปะทะฝีปากกันต่อหน้าใหญ่กับน้องเล็กพี่ชายและน้องสาวลูกติดของดุจดาวแม่เลี้ยงของชาย จนเรื่องไปถึงชัชวาลพ่อของคุณชาย ทุกคนจึงได้รู้ว่าแจ๋วเป็นหลานยายแจ่ม มาที่นี่เพื่อดูแลคุณหนูชาย คุณชายแผงฤทธิ์ใส่แจ๋วสารพัดจนแจ๋วทนไม่ไหว จึงไปบอกยายแจ่มเพื่อขอลาออกจากการดูแลคุณชายและกลับไปที่เสือป่ารีสอร์ท แต่ยายบอกว่าคุณหนูกำลังจะถูกแม่เลี้ยงโกงสมบัติ แจ๋วจึงใจอ่อนกลับไปดูแลคุณชายอีกครั้ง เสือลูกชายคนเดียวของลุงกับป้าที่หลงรักพี่แจ๋วเต็มหัวใจไม่อยากให้กลับไปดูแลคุณชายแจ๋วจึงจำเป็นต้องโกหกเสือว่าคุณชายเป็นคนปัญญาอ่อนเสือจึงยอมให้กลับไป แจ๋วกลับมาดูแลคุณชายในครั้งนี้แจ๋วบังคับให้คุณชายไปทำงานที่โรงงานและสอนงานให้พร้อมทั้งฝึกบุคลิกภาพสอนคำพูดคำจาชุบตัวสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อ ดุจดาวเห็นท่าไม่ดีเพราะชายลุกขึ้นมาปรับปรุงตัวตั้งใจทำงานจึงเริ่มแผนที่ทำให้พ่อเกลียดคุณชาย ในขณะนั้นใหญ่ก็ส่งหญิงนุ้ยหม่อมหลวงตกยากกิ๊กของเขามาเป็นเลขาของชาย เพื่อให้หญิงนุ้ยคอยรายงานความคืบหน้าให้ใหญ่รู้ว่าชายกำลังทำอะไรอยู่ แจ๋วบังคับให้ชายยอมรับกฎห้าอย่างแม้ชายแอบนอกกฎไปบ้างแต่แจ๋วก็รับมือได้ทุกครั้ง เมื่อเสือมาหาแจ๋วที่กรุงเทพจึงรู้ว่าคุณชายไม่ใช่คนปัญญาอ่อนกลับเป็นหนุ่มมาเซอร์หน้าตาดีรุ่นราวคราวเดียวกันเสือรู้สึกหึงจึงอยากพาแจ๋วกลับรีสอร์ท แต่คุณชายขอตามไปด้วยเพื่อหวังจะป่วนงานของแจ๋ว ในระหว่างที่อยู่เสือป่ารีสอร์ทแจ๋วฝึกให้คุณชายหัดช่วยเหลือตัวเองอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนคุณชายต้องกางเต็นท์นอนหัดทำอาหารกินเองและช่วยงานที่รีสอร์ททำให้แจ๋วและคุณชายใกล้ชิดกันมากขึ้นและแอบมีความรู้สึกดีๆต่อกัน ในเวลาเดียวกันระหว่างที่ชายไม่อยู่ดุจดาวกับใหญ่ก็เริ่มปอกลอกชัชวาลมากขึ้นโดยมีเชิดศักดิ์เพื่อนรักที่หักหลังชัชวาลให้การช่วยเหลือ จนถึงขนาดที่วางแผนทำร้ายทำให้ชัชวาลกลายเป็นอัมพฤกษ์ เพื่อที่จะบังคับให้เซ็นยกมรดกให้ ยายแจ่มรู้เข้าจึงโทรไปตามคุณชายกับแจ๋วให้กลับมาขัดขวางโดยมีแพทเพื่อนสมัยเด็กของชายคอยร่วมมือช่วยเหลืออีกแรง แจ๋วเริ่มเห็นความสนิทสนมของชายกับแพท เลยเข้าใจว่าทั้งคู่เป็นแฟนกันจึงเตรียมตัวถอยห่างออกจากความใกล้ชิดที่เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆหญิงนุ้ยตั้งท้องกับใหญ่แต่ใหญ่ไม่รับผิดชอบและให้ไปเอาลูกออกหญิงนุ้ยเสียใจมาก เลยจะไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตายแต่แจ๋วกับคุณชายขับรถผ่านมาพอดี จึงช่วยไว้ได้ทันหญิงนุ้ยเลยเล่าความจริงให้แจ๋วกับคุณชายฟัง คุณชายบอกให้หญิงนุ้ยเก็บเด็กไว้โดยคุณชายจะเป็นคนรับเลี้ยงดูเด็กเองหญิงนุ้ยจึงร่วมมือกับคุณชายและแจ๋วเพื่อหาหลักฐานเอาผิดใหญ่และดุจดาว เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปแจ๋วกับคุณชายจะได้รักกันหรือไม่เหตุการณ์ภายในบ้านทัดเทพจะเป็นอย่างไรติดตามชมกันต่อได้ที่ BUGABOOTV โหลดเลยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทางช่อง Ch7HD